ยาเหน็บช่องคลอดใช้อย่างไรนะ ขั้นตอนที่ 1 ทำความสะอาดบริเวณด้านนอกช่องคลอด ขั้นตอนที่ 2 ล้างมือให้สะอาด ขั้นตอนที่ 3 แกะเม็ดยาออกจากแผง ถ้าเม็ดยานิ่มให้แช่ตู้เย็นในช่องแช่เย็นธรรมดาก่อนใช้เหน็บ โดยห้ามแช่ช่องแช่แข็ง ขั้นตอนที่ 4 นำเม็ดยาจุ่มน้ำพอหมาด ขั้นตอนที่ 5 นอนหงายชันเข่าทั้งสองข้าง ขั้นตอนที่ 6 จับเม็ดยาสอดเข้าไปในช่องคลอด โดยใช้นิ้วชี้ช่วยดันเม็ดยาเข้าไปให้ลึกที่สุด ขั้นตอนที่ 7 นอนพัก 10-15 นาที เพื่อให้ตัวยาละลาย เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย คำถามที่มักพบได้บ่อย ต้องสอดยาเหน็บให้ลึกแค่ไหน การสอดยาเหน็บช่องคลอดต้องสอดให้ลึกที่สุด โดยแนะนำให้สอดลึกจนสุดนิ้ว เพื่อให้ตัวยาละลายแล้วไม่ไหลออกมาด้านนอกช่องคลอด หากใช้ยาเหน็บช่องคลอดแล้วมีการไหลของยาออกมาด้านนอกต้องทำอย่างไร สามารถใส่แผ่นอนามัยเพื่อช่วยป้องกันการไหลเลอะของยาบริเวณชุดชั้นในได้ หากมีข้อสงสัยเรื่องการใช้ยา อย่าลืมปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรนะคะ